นี่เราต้มเสร็จแล้ว โอ้โห ดูความฉ่ำ
อืม
ไก่ซีอิ๊วหอมตัวละ230 บาท เปิดแล้วนะครับที่ร้านซีอิ๊วหอมวันที่ 7 นี้ อย่าลืมเจอกันนี่ ตัวสวยๆอย่างนี้ เป็นไก่จากบริษัทเบทาโก ไก่อนามัยนี่เราต้มเสร็จแล้ว โอ้โห ดูความฉ่ำดูน้ำซีอิ๊วที่มันอยู่ข้างในดิ มันเก็บไว้ข้างใน นี่คุณต้อย กินซะ จะได้คุยกับเขารู้เรื่อง
<laughs> ฉ่ำมาก
ฉ่ำมาก ฉ่ำแบบนุ่มด้วยนี่ต้องนุ่มด้วยนะ เพราะว่าเราใช้อุณหภูมิต่ำ ว้าว โอ้โหน่ากินแบบผู้ดีเหรอจ๊ะ
นี่ไงเธอเสิร์ฟมาแบบ
สวยเชียวเนี่ยเวลาเราบิดมาง่ายนิดเดียวอ่ะเรากินแบบผู้ร้ายก็แล้วกัน
สวยเชียว
หม่อมถนัดดก <laughs>
อืม
230 บาท หนึ่งตัว ครึ่งตัว130 บาท สั่งได้ทุกแอป Delivery นะ ราคาหน้าร้านนะ230ใครส่งรถมาก็มารับไป230ราคาในแอปต้องบวก GP นะจ๊ะ ตาม GP เขาไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้กำไร ตัวหนึ่งเนี่ย คนยังกินไม่หมดหรอก วันที่ 7 มิถุนายนนี้เจอกัน ซีอิ๊วหอมเสิร์ชเข้าไปก็เจอเลย